大家好 สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พวกเราจากสาขาวิชาภาษาและวัฒนธรรมจีน พวกเราจะมาสาธิตวิธีการทำสิ่งประดิษฐ์จากของเหลือใช้กันค่ะ และคลิปวิดีโอนี้ก็จะสอดแทรกความรู้เกี่ยวกับภาษาจีนด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้ความรู้คูณสอง ตามมาชมกันเลยค่ะ สำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีกระเป๋าผ้า หรือในภาษาจีนเรียกว่าปู้ใต้กรรไกร หรือในภาษาจีนเรียกว่าเจียนเต้า หนังเทียม หรือในภาษาจีนเรียกว่าเหลินเจ้าเก๋อ ถ้าใครไม่มีหนังเทียมสามารถใช้ผ้าแทนก็ได้ค่ะ ปากกา หรือภาษาจีนเรียกว่าปี่ ไม้บรรทัด หรือภาษาจีนเรียกว่าถงจื้อจื่อ ปืนกาว และที่วัดความยาวค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะนำส่วนด้านล่างหรือส่วนปลายกระเป๋าผ้ามาวัดความยาวทีละหนึ่งเซนติเมตรตามคลิปวิดีโอ จากนั้นนำด้านบนหรือส่วนที่เชื่อมกับสายจับ พับปากถุงลงและวัดความยาวทีละหนึ่งเซนติเมตรเช่นเดียวกับด้านล่างค่ะ เมื่อวัดความยาวทั้งสองด้านเสร็จแล้วให้ขีดเส้นเชื่อมเข้าหากัน แล้วก็ตัดด้วยกรรไกร ขั้นตอนต่อมานะคะนำผ้าหรือหนังเทียมมาตัดให้กว้างหนึ่งเซนติเมตรและมีความยาวกว่ากระเป๋าประมาณห้าเซนติเมตรค่ะ ถ้าเราอยากรู้ว่าต้องใช้เส้นหนังเทียมหรือผ้ากี่ชิ้น ให้วัดความยาวด้านข้างของกระเป๋าผ้าก่อนนะคะว่ามีกี่เซนติเมตร เราถึงจะรู้ว่าควรตัดหนังเทียมหรือผ้ามาทั้งหมดกี่ชิ้นค่ะ เมื่อเราทราบแล้วว่าควรตัดมาทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยค่ะ ขั้นตอนการสานกระเป๋าเราจะสอดหนังเทียมหรือผ้าก่อนสองเส้น และทับอีกสองเส้นสลับกันไปแบบนี้จนหมด ให้สังเกตดีๆนะคะว่าลายที่เราสานมันจะเฉียงลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ เพื่อนๆสามารถดูตัวอย่างตามคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ เมื่อเราสานจนหมดนะคะ เราจะเล็มเก็บขอบด้านข้าง หนังเทียมหรือผ้าทั้งสองข้างเลยค่ะ จากนั้นใส่กาวบริเวณหนังเทียมหรือผ้าที่เราเล็มออกเมื่อกี้นะคะ ให้เข้ากับขอบผ้าที่อยู่ด้านริมสุดทั้งสองข้างเลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปใส่กาวด้านล่างของกระเป๋าผ้าค่ะ ทำตามคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ สำหรับกระเป๋าผ้าสานแบบไทยๆของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าลวดลายของกระเป๋าเราได้แรงบันดาลใจมาจากพัดสานไม้ไผ่ค่ะ ที่มีลายไทยและยังมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นสวยงามเป็นพิเศษ เราจึงนำลวดลายบนพัดมาผสมผสานให้เข้ากับแฟชั่นในยุคปัจจุบันค่ะ เพื่อนๆสามารถทำกระเป๋าสานได้แบบง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่ดูตามคลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ